สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของสัตว์โลกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสัตว์โลกที่มีลักษณะคล้ายกับแมวป่า หรือแมวบ้าน ซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนั่นก็คือ เจ้าแมวทรายนั่นเองครับ ไปฟังประวัติของแมวทรายกันเลยครับ แมวทราย สามารถพบได้ในทะเลทรายซาฮาราที่ครอบคลุมพื้นที่หลายประเทศทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา แมวทรายมีลักษณะเช่นเดียวกับแมวป่าและแมวบ้าน แต่มีขนาดที่เล็กกว่า ช่วงขาสั้น หางยาว ก็คือแมวทรายมีขาสั้นและหางที่ยาวนะครับ แมวทรายมีขนสีน้ำตาลหรือเทา ทำให้มันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมของทะเลทรายที่มันอาศัยอยู่ และยังมีขนปกคลุมบริเวณอุ้งเท้า เพื่อช่วยป้องกันความร้อนจากพื้นทรายด้วยนะครับ และช่วยเก็บเสียงขณะที่มันเดินบนพื้นผิวทราย ทำให้เจ้าแมวทราย มักจะไม่ทิ้งร่องรอยหรือรอยเท้าบนพื้นทรายนะครับ เลยนะครับ การออกหากินของเจ้าแมวทรายนะครับ เจ้าแมวทรายมันจะออกหากินในเวลากลางคืนเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ก็คือออกหากินในเวลากลางคืนเลยนะครับ โดยมันเนี่ยจะล่ากระต่ายป่า นก แมลง หรือสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่แถวๆนั้นเป็นอาหารนะครับ มันมีความพิเศษหลายๆอย่างที่ธรรมชาติให้มานะครับ โดยเจ้าแมวทรายเนี่ยสามารถอยู่รอดในทะเลทรายแบบที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำ เพียงแค่มันได้รับน้ำจากเหยื่อที่มันล่าได้นะครับผมก็เพียงพอแล้วนะครับ แมวทรายมีอายุเฉลี่ยประมาณ 13 ปีนะครับ เฉพาะการที่ถูกมนุษย์เก็บไปเลี้ยง แต่ยังไม่พบข้อมูลช่วงอายุจริงๆของพวกมันเลยนะครับ ก็คือพวกมันก็คือพวกแมวทรายที่ไม่ได้ถูกมนุษย์นำไปเลี้ยงเนี่ย ที่ว่าอยู่ในธรรมชาติในทะเลทรายซาฮาราเนี่ยใช้ชีวิตด้วยตนเองเนี่ย พวกมันเนี่ยไม่มีข้อมูลช่วงอายุจริงๆนะครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ป่าที่ค่อนข้างจะหายาก จึงไม่ค่อยมีคนเนี่ยพบเห็นพวกมันมากนักในปัจจุบันครับ จบไปแล้วสำหรับประวัติแมวทราย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ